พาแฟนมวยครับพาแฟนมวยมาดูไทยไฟท์นัดชิงชนะเลิศครับ อุ้ย โอ้ย โอ้ครับทำท่าจะไม่ครบยกครับแบบนี้ครับ เดือดเลยครับโอ้โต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  ไปครับชมเกมบนเวทีครับแฟนมวยครับลุ้นกันว่าจะจบแบบไหนครับ เฮ้ย เอาอ่ะ เฮ้ย โอ้ย โอ้ย <laughs> โอ้ ย ยอดรอดยกแรกไปครับโอ้โห อ่ะลุยต่อยกที่สองครับ อ่าฮะ อี โอ้ หมดยกที่สองครับ ยกที่สามสุดท้ายครับแฟนมวยครับ อ้าวไม่ชกกันเลยครับยกสาม เอ้ยเอ้ยเอ้ย หมดยกที่3สุดท้ายครับเดี๋ยวเราการชูมืออย่างเป็นทางการครับ
ไม่ธรรมดานะฮะ งานใหญ่ทั้งคู่
The winner เต็งหนึ่งต้อมนครสวรรค์
โอ้
ยินดีด้วยผู้ชนะครับ
ทำมาไม่พอใจด้วยครับ
ที่บ้านไปนะโอ้โหสุดจริงๆครับ
โอ้โห เอาละ ลุ้นกันสุดๆจริงๆนะ
ตอนนี้ครับทุกคนครับแต่เรายังมี
ประมาณนี้ครับสุดท้ายเป็นเต็งหนึ่งครับคว้าถ้วยพระราชทานไปได้อีก1 ปีครับ
ให้แฟนๆได้เห็นนะครับ
นี่ฮะ
กิตติมาตอนนี้
ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยครับช่องคนคอม Official ครับแฟนมวยครับ แอดมินบีครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ